อาหารชูกำลังพืช โสมโสมโสมแดง
ครับ วันนี้ผมเดินทางมาจังหวัดบุรีรัมย์มาติดตามดูไร่อ้อยนะครับ ที่เอาโสมแดงมาใช้นะครับโสมแดงใช้กับไร่อ้อย อ้อยของใครเรามาติดตามดูเจ้าของสวนครับ ถามเจ้าของสวนดูว่าใช้ยังไงครับ ดีครับนะ
จ้าสวัสดีจ้า
เอ้ยอันนี้ไร่อ้อยของน้าแม่นบ่
จ้า
เอาโสมแดงมาใส่เนาะ
จ้า
พ่นโสมแดงกี่เที่ยแล้วครับนี่
พ่นเทื่อเดียวจ้า
โอ้พ่นสม ได้ขนาดนี้เลยบ่ครับ
จ้า
แต่ก่อนพ่นมันใหญ่ปานนี้บ่
บ่ได้อืมโอ้ยมันบ่ทันได้พ่นมันก็บ่ใหญ่บ่ต้นบ่อ้วนบ่ใหญ่ปานนี้แล้ว
ครับพ่นโดน
มันก็ต้นน้อยๆฉิงๆต้นเพียงแอวนี่
ครับ
มันก็ ข้อแตกต่างมันก็ผิดกันหลายอยู่นั่นแหล้วกับที่ เคยเฮ็ดมาแหม
อืม
อืมเคย อั่น ที่ตั้งแต่ก่อนมานั่นมันบ่เป็นจั่งซี้
ก่อนก่อนที่บ่ใส่โสมแดงบ่เป็นจังซี่
จ้าจ้า
ต่างกันหลายบ่
ละต่างกันหลาย
อืมอันนี้พ่นจักเที่ยแล้วครับนี่
พ่นพ่นเทื่อเดียว
เที่ยเดียวยาชุดนี้นะ
จ้านี่ล่ะพ่นเทื่อเดียวนี่ล่ะ
อืม
กับ ยี่สิบไร่
ได้ได้ยี่สิบไร่
จ้า
พ่นผสมน้ำจังไดครับวิธีการใส่ใส่จังได
ผสมน้ำก็ ฉันก็ผู้หญิงเนาะ
อืมเฮ็ดเองพ่นเอง
ก็ จ้า น้ำถังสิบหกลิตร
อืม
ก็ใส่โสมแดง
อืม
หนึ่งฝา
ฝาขาวนี่
ฝาหนึ่ง
อืม
ครับ อันนี้คือ อ้อยที่ฉีดโสมแดงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฉีดโสมแดงต้นตอต่างกันนะครับ นี่ครับ ตอต่างกันมากเลยต่างกันมากครับ
ใช้โสมแดง
ใช้โสมแดง ครับแต่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้โสมแดงนะครับ
อืม
เป็นแปลงของคนอื่นครับเห็นไหมครับ ต่างกันไหมครับเนี่ยตอ ตอต้นต่างกันเลยนะครับ ต่างกันใบก็ต่างกันครับ เนี่ย มาดูฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับ ใบใหญ่ใบแข็งใบเขียวนะครับ นี่ครับต่างกันเลยครับ นี่ครับเห็นชัดๆเลยนะครับ
แดง
เออ
เพิ่งอั่น ฉีดได้เทื่อเดียว
เออ
นี่ล่ะ
ฉีดเที่ยเดียว
ข้อคำแตกต่างก็คือว่า ฉีดแล้วออกหน่อดี ต้นแข็งดี
ครับ
ต้นต้นก็แข็งดี
ครับที่ไอ้ก้อนใส่กับหลังใส่เป็นจังไดครับความแตกต่างมันต่างกันบ่
โอ้ยมันก็ ก่อนใช้มันก็บ่เป็นแล้วเนาะ
อืมแต่ก่อนบ่ใส่โสมแดงมันเป็นจังซี่บ่
บ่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 เป็นจั่งซี้จักเที่ย
โอ้
บ่ หัวก็เห็นนี่ล่ะ
อืม
อืม
ใส่โสมแดงเนาะ
หัวก็เห็นผลงานของใช้โสมแดงนี่ล่ะ
แต่ก่อนบ่เป็นจังซี่
บ่บ่เป็นจั่งซี้ดอก
เอออันนี้พ่นจักเที่ยแล้วครับ
พ่นเทื่อเดียวพ่นเทื่อเดียวก็พ่นบางบางนี่ซ้ำ
โอ้บางซ้ำ
จ้า
อืม ครับนี่สมแดงผลงานสมแดงชัดเจนครับนี่เจ้าของสวนเป็นบอกเองเลยครับนี่ เป็นนอใหญ่นออ้วนเนาะใบหนาเนาะ
จ้าจ้า
อืม ครับ
เบิ่งเปียง เบิ่งเปียง
อืม
ลำต้นของมัน
อืม
ลำต้นของมันนี่
อืม โขใหญ่เนาะโขใหญ่
นอใหญ่ขนาดแตกต่างขนาดเนาะ
จ้า จ้า
เออ
โขใหญ่
บัดนี้มันมันเป็นเป็นยอดขาวจั่งซี้ เรามาพ่นใส่ มันก็ค่อยค่อยหายไปเดะ
อืม
อืม มันเป็นเพียนี่มันจะเป็นเพียขาวนี่อืม
จ้าจ้าจ้า นั่นล่ะ
ครับ ดีบ่สมแดง
ดี
ให้คะแนนหลายปานใดคะแนนเปอร์เซ็นต์
โอ๊ยก็ให้
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
ร้อยเปอร์เซ็นต์พู้นแหล้วเนาะ
นี่ครับนี่ขนาดพ่นแค่ทีเดียวบางๆนะครับนี่
เยี่ยมเลย
นี่จักนี่อยู่นี่จักไรครับนี่
ยี่สิบไร่จ้ะ
ยี่สิบไร นี่ก็พ่นพ่นทีเดียวได้นี่ ได้ขนาดนี้ผลงานสมแดงครับชัดเจนครับ
โสมแดง
รู้จัก
ไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคด
ไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
ี
เย้